เราอยู่ไหนกันเช้านี้
ตลาด โฮม
ตลาดอะไร
การ์เด้นวิว
เราจะมาซื้อของ
สาโคก
อาหารเช้ากิน แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของฝากเบนกับพี่ดาวด้วย
ซื้อหมูปิ้ง
โอ้แต่เช้าเลยอ่ะ โอ้ก็เยอะอยู่นะของ โอ้มีน้ำเต้าหู้ด้วย ของเยอะนะว่าไป
ใช่ของกินเยอะมาก
โอ้อันนี้ขนมไทยหมดแล้ว โอ้นี่ไง โอ้มีเยอะเลยอ่ะ ไอเบนกับพี่ดาวกินอะไรวะ เอาเป็นแบบ ไอเบนน่าจะกินไอนี้ หมูหยอง หมูหยองมันกินไหมวะ
นี่เหนียวก็นั่นแหละ
หมูหยองทูน่า ไข่กระทะก็มีสามสิบบาท มาแล้ว <laughs> ตลาดมีทุกเช้าไหม
มีทุกเช้า มีทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับตลาด
เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีแล้วก็เลยคิดว่าเราจะมานั่งจิบกาแฟกัน นี่ จิ
ชื่นใจ
ที่สุด ขอให้เป็นวันที่ดี อืม
อืม